แห่ถอนเงิน 800 บาท บัตรคนจนวันที่ 2 คึกคัก ใครยังไม่ได้มาฟังวิธีแก้ไขทำไมยังไม่ได้ฟังชัดๆกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับวันนี้คือวันที่ 17 กันยายนเป็นวันโอนเงินให้กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สูงสุดคนละ 800 บาทซึ่งนะครับหลายๆคนก็ได้ไปถอนเงินกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและอีกหลายๆคนนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ในช่องของผมว่าทำไมเงินยังไม่ได้ซึ่งประเด็นนี้นะครับผมก็เคยบอกกล่าวกับท่านผู้ชมไปบ้างแล้วนะครับว่าวิธีการรับเงินเขาให้ ยังไงเมื่อไหร่วันไหนนะครับในแต่ละคนซึ่งบางคนก็ไม่ได้สนใจคลิปนะครับบางคนก็อาจจะไปได้ยินข้อมูลผิดๆมาวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปนะครับบอก กับคนที่นะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่ได้หรอกมันไม่จริงหรอก มันโกหก รัฐไม่ได้ให้อะไรแบบนี้นะครับผมก็มีหลากหลายประเด็นเลยครับซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเนาะเพราะเขาอาจจะไปได้ยินข้อมูลข่าวสารที่ผิดๆมาหรือจากข่าวปลอมมานะครับเอาละครับผมง่ายๆเลยครับท่านเพียงแต่ฟังผมนะครับแล้วก็ ทำตามผมนะครับถ้าท่านไม่เข้าใจก็ย้อนคลิปกลับมารับชมใหม่ส่วนคนที่ได้แล้วนะครับ ช่วยกันเข้ามาคอมเมนต์ยืนยันนะครับให้ผมหน่อยว่า ท่านได้แล้วได้จริงตามที่ผมบอกไปในคลิปนะครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์มีสาระมีความรู้และที่สำคัญที่สุดลงแต่ข้อมูลข่าวสาร ที่เป็นเรื่องจริงนะครับ สำหรับการโอนเงินนะครับผมขอเกริ่นสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเผื่อใครยังไม่รู้จะได้เข้าใจสิ่งที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน วันที่16 17 18นี้รัฐจะมีการโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารให้ย้ำนะครับว่า เข้าบัญชีธนาคารให้นะครับผมเพื่อเบิกถอนเงินสด ตรงนี้ก็สำคัญนะครับบางคนนะครับอาจจะคิดว่าเอาบัตรคนจน ไปกดเงินสดไม่ใช่นะครับผมเขาให้สิทธิ์กลุ่มบัตรคนจนแต่จะโอนเข้าบัญชีธนาคารให้นะครับ ซึ่งประเด็นต่อไปก็คือ การโอนเงินให้นั้นนะครับจะให้สูงสุด คนละ800 บาท ลดหลั่นกันลงมา บางคนอาจจะได้800บางคนอาจจะได้7 6 5 4 3 2 1นะครับผมก็คือ800 700 600 400 500 300 200 100นะครับลดหลั่นกันลงไปนะครับ และนะครับผมบางคนนะครับบอกว่า ไปดูแล้วเงินยังไม่เข้า ประเด็นนี้นะครับผมขอบอกก่อนนะครับว่าคนที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินนะครับผม ได้เฉพาะกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ และอายุ 60 ปีขึ้นไปเท่านั้น ย้ำนะครับผม 60 ปีขึ้นไปเท่านั้น กลุ่มที่มีอายุยังไม่ถึง 60 ปี จะไม่ได้รับเงินนี้นะครับเพราะโครงการนี้เป็นโครงการการจ่ายเงินสงเคราะห์ให้เดือนละ100 บาท เป็นระยะเวลา 8 เดือน เดือนกุมภาพันธ์ถึงกันยายน 68 นะครับ โดยสูงสุด จะได้รับ 800 บาท โดยจะมีการโอนให้ตามที่ผมบอกไปข้างต้น วันที่ 16 17 และ 18 นะครับ บางคนที่บอกว่าไม่ได้มันก็จะต้องไปดูในเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่เขาได้กำหนดไว้ สิ่งแรกนั่นก็คือ ท่านจะต้องมีบัญชีธนาคาร ที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะครับผมย้ำว่า ท่านจะต้องมีบัญชีธนาคาร ที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้เปิดตอนนี้นะครับ ก็ให้ไปเปิดได้นะครับผม และรอรับเงินนะครับในเดือนถัดไป ซึ่งตอนนี้ถ้าใครที่เพิ่งจะเปิดมาเมื่อวานอะไรแบบนี้หรือวันนี้มันจะยังไม่ได้นะครับผม จะได้เดือนถัดไปนะครับผมส่วนคนที่มีสิทธิ์ได้ตามวันที่16 17 18ก็คือคนที่ มีบัญชีธนาคารผูกพร้อมเพย์ไว้ก่อนวันที่11กันยายนนะครับ อันเนี้ยผมบอกอย่างละเอียดเลยนะครับผมเพราะว่าหลายคนก็ไม่เข้าใจหรือบางคนก็ไม่เคยติดตามข้อมูลข่าวสารของผมก็เลยทำให้งงสับสนนะครับหรือบางทีก็ไปติดตามข่าวปลอมนะครับอันนี้ก็ขอเตือนเลยนะครับผมข่าวปลอมทำให้ท่านสับสนแล้วก็ทำให้ท่านไม่ได้เงินด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับคนที่มีบัญชีธนาคารผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วก่อน11กันยายนนะครับ ท่านก็จะได้นะครับผม ตามวันที่รัฐกำหนดไว้นะครับ การกำหนดของรัฐนั้นนะครับก็จะมีวันที่ 16 17 18 กันยายนซึ่งเขาจะโอนให้ วันที่ 16 กันยายนกลุ่มคนที่เกิดก่อน 1 มกราคม 2496 และมีบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนแล้วเท่านั้น ย้ำนะครับ 16 กันยายน 68 จะมีการโอนเงินให้สำหรับกลุ่มที่เกิดก่อน 1 มกราคม ปีพ.ศ. 2496 เท่านั้นนะครับผม อันนี้คือวันที่ 16 วันที่ 2 ครับ วันที่ 17 กันยายน 68 วันที่ 2 คือวันที่ 17 กันยายน 68 ให้เฉพาะกลุ่มที่เกิด ระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2496 ถึง 31 ธันวาคม 2502 ย้ำอีกครั้ง วันที่ 17 กันยายน รัฐจะโอนให้ในกลุ่มผู้ที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2496 ถึง 31 ธันวาคม 2502 วันที่ 3 การโอนเงิน วันที่ 18 กันยายน 68 ให้กลุ่มที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2503 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2508 เห็นไหมครับผม 3 วันนี้นะครับ มันจะกำหนด ด้วยปีเกิดไว้แล้วนะครับผม บางคนอาจจะไม่เข้าใจหรือบางคนก็อาจจะไปได้ยินข่าวปลอมมาว่า เขาโอนให้แล้ววันนั้นวันนี้ซึ่ง โอนให้จริง แต่ก็จะต้องมีข้อกำหนดว่า ท่านจะต้องเคยผูกพร้อมเพย์ ธนาคารกับเลขบัตรประชาชนไว้แล้ว ถ้าใครที่ยังไม่ผูก หรือยังไม่เคยมีบัญชีธนาคาร หรือมีบัญชีธนาคาร แต่บัญชีธนาคารปิดไปแล้วนะครับ ก็ต้องไปตรวจสอบว่าบัญชีธนาคารที่ท่านเคยเปิดไว้ ผูกพร้อมเพย์ไว้ มันใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ ตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่บอกว่าเงินไม่เข้า เงินไม่เข้า เงินมันเข้าครับ แต่ว่าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนของท่าน มันใช้ได้อยู่หรือเปล่า ตรงนี้สำคัญนะครับ ท่านรู้หรือเปล่าว่ามันยังใช้ได้ไหมนะครับผมไปตรวจสอบกันซะก่อน นะครับ ถ้าตรวจสอบแล้วนะครับผม ก็ให้มาดูว่าตามปีพศเกิดนะครับ ที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ นะครับผม เขาโอนให้วันไหน ซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับเนาะ ท่านสามารถกดย้อนคลิปไปฟังใหม่ได้นะครับผมกดซ้ำๆหลายครั้งก็ได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับผม บัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์เนี่ยจะต้องนะครับ ผูก บัญชีธนาคาร พร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะครับ ก่อน 11 กันยายน 68 นะครับผมมันจะได้แน่นอนตามวันเวลาที่รัฐกำหนดนะครับผม ถ้าใครที่เพิ่งจะมาเปิดบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็เพิ่งจะผูกพร้อมเพย์ใหม่ นะครับ อาจจะยังไม่ได้เงินแต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ใครที่เปิดบัญชีธนาคารและผูกพร้อมเพย์ใหม่นะครับหลัง 11 กันยายนอาจจะต้องรอในเดือนถัดไปนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่ผมมาบอกนะครับผมมันสำคัญมากๆเพราะหลายคนนะครับผมบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แต่ท่านนะครับตรวจสอบรายละเอียดที่ผมพูดมาหรือยังนะครับผมอันนี้สำคัญ นะครับต่อไปครับ เรื่องของเงินที่จะมีการโอนให้แต่ละคนนะครับก็จะได้เงินไม่เท่ากันนะครับผม แต่ละคนก็จะได้เงินไม่เท่ากันนะครับ เกิดก่อน 1 กุมภาพันธ์ 2508 ย้ำนะครับว่าเกิดก่อน 1 กุมภาพันธ์ 2508 ได้ 800 บาท ใครที่เกิด 2507 2505 2504 2503 นับย้อนถอยหลังไปทุกปีนะครับได้ 800 บาททุกคนครับผม เกิดระหว่าง 1 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2508 ได้ 700 บาทเกิดระหว่าง 1 ถึง 31 มีนาคม 2508 ได้ 600 บาทเกิดระหว่าง 1 ถึง 30 เมษายน 2508 ได้ 500 บาทเกิดระหว่าง 1 ถึง 31 พฤษภาคม 2508 ได้ 400 บาท เกิดระหว่าง 1 ถึง 30 มิถุนายน 2508 ได้ 300 บาท เกิดระหว่าง 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2508 ได้ 200 บาท เกิดระหว่าง 1 ถึง 31 สิงหาคม 2508 ได้ 100 บาท เห็นไหมครับผมมันจะมีอยู่ 3 ประเด็นหลักๆที่ท่านต้องตรวจสอบประเด็นที่ 1 คือ มีบัญชีธนาคารนะครับ ที่ยังใช้ได้นะครับและผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนแล้วหรือยังก่อน 11 กันยายน 68 ถ้ามีนะครับ ก็รอเงินโอนเข้า แต่ถ้ายังไม่มี ก็ไปเปิดบัญชีธนาคารใหม่แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะครับเพราะบางคนเนี่ยบัญชีมันใช้ไม่ได้นานแล้วเพราะท่านไม่เคยมีการเดินบัญชีไม่เคยฝากเงินไม่เคยถอนเงินมันอาจจะปิดบัญชีไปแล้วก็ได้ตรวจสอบกันก่อนนะครับผมนะครับ แต่หลังจากที่ท่านเปิดใหม่แล้วผูกบัญชีใหม่แล้วก็รอเงินเข้าในเดือนถัดไปนะครับผม การโอนเงินก็อย่างที่ผมบอก 16 กันยายน 68 คนที่เกิดก่อน 1 มกราคม 2496 จะได้ 16 กันยายน วันที่ 17 กันยายน 68 เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2496 ถึง 31 ธันวาคม 2502 โอนให้วันที่ 17 กันยายน เกิด ระหว่าง 1 มกราคม 2503 ถึง 31 สิงหาคม 2508 โอนวันที่ 18 มันก็จะมีหลักการการคิดอยู่ 3 อย่างเท่านี้แหละครับ 1 คือบัญชี ผูกพร้อมเพย์แล้วหรือยังนะครับ ถ้าผูกแล้ว ก็ให้มาดู วันเดือนปีเกิด ที่เขาจะโอนให้วันไหน อย่างที่ 3 โอนให้เท่าไหร่ ก็ตามที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มี 3 อย่างแค่นี้เอง ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ แต่บางคนเนี่ย ผมก็เข้าใจนะ ไม่เคยตรวจสอบข้อมูลอะไรเลย บัญชีธนาคารใช้ได้อยู่ไหม เพราะบางทีมันถึงวันโอนเงินแล้วก็จริง แต่บัญชีธนาคารถูกปิดไปแล้ว พร้อมเพย์ที่เคยผูกไปแล้วก็ใช้ไม่ได้ อย่างนี้นะครับผม มันก็เท่ากับว่าเงินมันก็จะโอนเข้าให้ท่านไม่ได้นั่นเองนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับผม แค่นี้แหละครับ เอาละครับผม คงจะเข้าใจตรงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วใครที่เงินเข้าแล้วช่วยกันมาคอมเมนต์เยอะๆเลยครับว่า เงินเข้ามาแล้ว จะได้ให้ท่านที่เงินยังไม่ได้ ได้รู้ว่าเงินมันเข้าจริงนะครับ ผมได้พูดเรื่องจริงให้ท่านได้รับชมกันนะครับ เพราะบางคนก็ไปติดตามข้อมูลข่าวสารผิดๆ จึงทำให้ท่านสับสน ไม่เข้าใจ เข้าใจผิด เอาง่ายๆครับ กดติดตาม IT มีสาระ กดกระดิ่งการแจ้งเตือน ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ มีประโยชน์ มีสาระ มีความรู้แบบนี้ และที่สำคัญที่สุดลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงนะครับ วันนี้ลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงแล้วถ้าไม่เข้าใจ กดย้อนคลิปไปรับฟังใหม่ได้ตั้งแต่ต้นครับผม วันนี้สวัสดีครับ